ของรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับ มาดูยกแรกครับคู่นี้3ยกครับ แดงแคนนอน น้ำเงินนี่แสนเก่งครับ5ยกนะครับ ถือว่าเป็นคู่มวยคุณภาพครับ ดูครับ ทีมงานอาจารย์สมควรนะครับ ทีมงานมังกรทอง ทีมงานครูเบียร์ครับ ยกแรกครับ ดูครับ
นวดไปเรื่อยครับน้ำเงิน นวดไปเรื่อยนะครับ บี ยั่วยุ เหลือเกินครับน้ำเงิน นอก เจาะนอกเจาะในครับน้ำเงินโอ้เดินมวยสามยกครับต้องเร่งตั้งแต่ยกแรก หมดยกที่หนึ่งครับ แดงดีแคนนอนนะครับจากเมืองดอกบัว น้ำเงินนี่แสนเก่งวันดีเกษตรครับ
วันที่5 มกราคมนะครับ ไปดูมวยดีที่หนองคับคาครับ ภาคคอเบญจลักษ์ ศึกเราลุ่งคทาเพชร287ครับ ทีมงานสารวัตรเดช วันที่6 มกรานะครับนำมวยไปเปรียบงานหอมแดงขุมคำนะครับ ที่วังหิน ชก 8-9 กุมภาครับ ยก2ครับ คู่ที่5ยกนะครับแดงแคนนอน แสนเก่งน้ำเงินครับ เอาครับรุ่นใหม่ของ ป้างครับแดง
แดงนี่แคนนอนนะครับ แสนเก่งนี่จะ สั้นกว่านิดนึงนะครับ ส่วนแคนนอนนี่ได้สูงนะครับ ล็อกเหนียวทีเดียวนะครับสำหรับแสนเก่ง อ๋อมีหมัดสาดแข้งหมัด เข่าโอ้ หนักๆแรงๆครับเล็กกว่าสั้นกว่า อ๋อแดงก็เข่า 2-3 เมตรเหมือนกัน เรื่อยครับลูกนี้ อ๋อแข้งลูกนี้ สาดคืนครับ ลูกนี้ก็ติดปลายนวม เข่าครับโอ้แสนเก่ง2 ดอก3 ดอกอ๋อแดงคืนไป1 ดอก หมดยกที่2ครับ
คู่ต่อไปจิ้งเหลนไฟ กับธนกร 70,000 นะครับ ผู้ที่จะมอบพวงมาลัยเดี๋ยวคุณป๋อมเตรียมเลยครับ ก็ฝากย้ำนะครับ คู่ต่อไปจะเป็นจิ้งเหลนไฟกับธนกรครับ รวมเติมสุข ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คนดินแดงไม่ทิ้งกันครับ ในรายการมวยนัดพิเศษครับ 29 ธันวาคม ยก 3ครับแคนนอน แดงแสนเก่งน้ำเงินครับ มาดูครับ แดงนี้ได้ใหญ่ครับ อ้าวแสนเก่ง มาดูครับล็อกแล้วครับแสนเก่ง ค่อยๆขยับครับ นี่หมัดซ้ายครับ ตามด้วยแข้งครับแสนเก่ง เอาแคนนอน อยากคิดนานแคนนอนอยากคิดนานนี่โดนแข้งขวาครับซ้ายครับ
แข้งซ้าย
ซ้ายครับ
คืนไปเหมือนกันครับแคนนอน ไม่มียุบเลยครับไม่มียุบเลย สู้กันถึงยก3สบายๆนะครับ
โอ้ยนี่ครับพยายาม ใช้ศอกครับแคนนอนมาโดนอัดลำตัวครับ
นวดลำตัวอย่างเดียวครับแสนเก่ง เจอแคนนอนสาดแข้งคืน แคนนอนเข้าไปอีก แคนนอนทำได้ไหม ยังขาดขาดเกินเกินครับ ล็อก
ภาษามวยเขาบอกว่าถ้าเล่นมวยตัวใหญ่นี่เมียไม่ค่อยด่า
ติดเชือก
จริงไม่จริงต้องดูครับนี่ยกที่3นะครับ แดงแคนนอน
แคนนอนก็มีแข้งยาวๆ
หมัดซ้ายครับ
แสนเก่งไม่สนครับเดินอย่างเดียวแสนเก่ง หมดอัน3ครับ
แบบนี้เขาบอกว่าได้เชียร์ครับ คู่ต่อไป 70,000 ครับ ขออนุญาตรันคู่มวยครับคุณป๋องครับ บนเวทีเป็น แคนนอนแสนเก่งครับผ่านไป3ยก หลังจากนั้นนะครับ จิ้งเหลนไฟธนกร แล้วก็ไปดู หนึ่งภูสิงห์เก่งไทยแลนด์ ลำปางชัยกุหลาบขาว พยัคฆ์สีขอ หยกดำ ปิดท้ายที่ เสืออ้วนมาลัยทองปิดท้ายที่ เหนือเมฆยอดเหล็กเพชรครับ ตอนนี้เก่งแจ้งมาที่ 40,000 ครับเก่งแจ้งมาที่ 40,000 ยก 4ครับ ยก 4ครับ ดูยก 4ครับ นี่เนี่ยดูครับ มานี่แคนนอนมีแลบลิ้นปิ้นตาครับ โอ้ประเภทยั่วนี่ยั่วอีกแล้วยั่วอีกแล้ว ยั่วอีกแล้วโดนต่อยท้องครับ นี่แสนเก่งต้องล็อกนะครับ ว่าหน้าผากนี่เป็นลูกมะนาวไปแล้วครับ ยังไม่แตกครับแค่โนแค่โน มาดูครับหมัดซ้ายขวาเลยครับ แสนเก่งครับ นี่จิ้มลำตัวครับ แคนนอนก็โดนแข้งซ้ายครับโดนหมัด อ้าว แคนนอนแคนนอน โดนมาหมัดขวาครับ แสนเก่งอัดลำตัวเลยนะครับ โอ้ยลูกหนักครับแม่แสนเก่งแกมีลูกเน้นครับ จุก มาดูท่าเหมือนจะจุกครับแคนนอน เอาอีกแล้วครับปัง หมดยกที่สี่ครับ คู่มวยนี่ก็จะเหลือประมาณ5 คู่ครับ ประมาณ5 คู่ มีแต่สำคัญสำคัญทั้งนั้นนะครับ คู่ต่อไป 70,000 ผู้ที่จะขึ้นมอบพวงมาลัยเตรียมไว้ด้วยครับ แล้วก็แจ้งถึงทีมงาน เสี่ยก๊อฟครับ เก่งไทยแลนด์มาแล้ว 40,000 ครับ โอ้โห
เป็นคู่เอกนะครับ คู่เอกชิงแชมป์57 กิโลกรัมที่ว่างนะครับ หนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับ
ต่อจากจิ้งเหลนไฟ
ใช่ครับ มาดูอัน5ครับยกสุดท้ายบนเวที แสนเก่งน้ำเงิน แคนนอนแดง
โอ้โหตัวเล็กตัวเล็ก มา แสนเก่งครับ มาปึ๊กปึ๊กปึ๊กสลับล่างขึ้นบนครับ อ้าวแคนนอน อย่าหยุดแคนนอนอย่าหยุด แคนนอนอย่าหยุด โอ้โห ปังปัง ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กสนุกอยู่ข้างเดียวนะครับตอนนี้ครับ โอ้ย ลังเทือนี่ตำล่าก็เสื้อว่าได้เรื่องพี่น้องเด้อ
ไปที่น้ำเงินนะครับแสนเก่งวันดีเกษตรนะครับ
โอ้ อย่าไป